สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องค่ะ สีเหลืองเออเฮอ สีเหลืองดอกคูณค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเฮ็ดบายศรีเนาะจ้ะ แม่บายศรีนิ้วประยุกต์นะคะ พี่น้องค่ะ จากริบบิ้นเนาะค่ะพี่น้อง อันดับแรกเราก็ม้วนนิ้วก่อนเนาะค่ะ ม้วนนิ้ว หลังจากนั้นเราก็จะเปียยอดลงมาค่ะ เปียยอดนี่แล้วแต่เฮาเด้อว่ามักสั้นมักยาว เห็นคักอยู่บ่พี่น้องในกล้อง ข้อยย้านเห็นบ่ชัด อันนี้เป็นเหลืองดอกคูณ ใครอยากสั่งอะไหล่บายศรีเอาไปประกอบเองก็สั่งได้เด้อพี่น้องคะ ช่อประยุกต์ก็สั่งได้ทุกสีค่ะ อยากได้สีอะไรก็สั่งได้นะคะ แล้วก็สเตปเปอร์ปากกว้าง ไซส์ดีแท้ ไซส์ดีว่า อันละ 250 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทาง ไซส์ดีค่ะ เบอร์ 10 นะคะ ย้ำว่าเบอร์ 10 นะคะ ใครสนใจก็ทักข้อความมาเลย หรือพี่น้องทาง YouTube ให้โทร 0936934184 ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0936934184 โทรมาสอบถามได้เลยเด้อจ้า จ้า อันนี้เฮาก็เปียไปก่อน เปียเสร็จแล้ว พัชชาจะบ่เปียยาวเด้อจ้ะยอดนี่ ส่วนเป็นเหลืองนี่พัชชาเปียลงมาหกชั้น แล้วก็สีเขียวเข้มใบตองนี่สาม จะใส่เป็นเหลืองล้วนเลยก็ได้ แล้วแต่เฮาเนาะค่ะ อันนี้แล้วแต่เฮาเลย เอาตามสะดวกเลยนะคะ เอาตามชอบค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเข้าช่อเลยค่ะ การเข้าช่อประยุกต์นะคะ เป็นสูตรของพัชชาเองนะคะ พี่น้อง พัชชาจะบอกเลยว่า อย่าใช้ใบตองสั้นเด็ดขาดในการเข้าช่อประยุกต์ ถ้าเกิดว่าเราใช้ใบตองที่มีขนาดสั้น พี่น้องคะ จะเข้าช่อยาก สำหรับมือใหม่ยิ่งจะยากนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแม่ 9 นี่ก็โอเคเนาะ โอเค แม่ 9 นะ ไม่ต้องใช้ใบตองยาวก็ได้ แต่ถ้าเป็นแม่ 16 แม่ 15 ต้องใช้ใบตองยาว และพัชชาก็ต้องใช้สเตปเปอร์สองตัวคือเก่านะคะ พี่น้องคะ ก็คือใช้สเตปเปอร์ปากกว้างแบบอ้าออก แล้วก็แบบนี้เนาะค่ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มเข้าช่อค่ะ เรียงกันลงมา ลดหลั่นกันลงมาเรื่อยๆ เลยนะคะ นี่จ้ะ แล้วก็วางผ้านุ่งเนาะค่ะ เอิ้นว่าผ้านุ่งไว้สูงๆ ใช้สเตปเปอร์เย็บลงไปด้านหลัง เวลาเย็บด้านหลังอย่าเย็บขึ้นสูง ให้เย็บต่ำๆ แบบนี้ค่ะ พี่น้องคะ ให้เย็บต่ำๆ แบบนี้เด้อค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็เข้าช่อลงมาเลย เพราะว่าถ้าเราเย็บขึ้นสูงนะ มันจะรั้ง พอมันรั้งแล้วเวลาเราเข้าช่อก็จะเข้ายาก ใบตองจะแตกนะคะ บัดนี้กรณีว่าเป็นแบบนี้เฮ็ดอะไรพัชชา ใบตองสั้นทำยังไงคะ ใบตองสั้นเราก็ต่อใบตองค่ะ นี่ค่ะ วิธีต่อใบตองของเรา นี่ค่ะ ต่อลักษณะแบบนี้แล้วก็เข้าช่อลงมาเลย เรียงให้ตรงค่ะ ถ้าไม่ตรงตั้งแต่แรกมันก็จะบ่ตรงเลย นี่ค่ะ ถ้าการเข้าช่อน่ะ ถ้าใช้ใบตองยาวอ่ะจะได้เปรียบนะคะพี่น้องคะ จะได้เปรียบใบตองสั้น ถ้าใครมีใบตองยาวแล้วคือเข้าช่อสวยเลยแหละ เวลาเข้าก็เข้าถี่ๆ เพราะว่าเผื่อผ้านุ่งเพิ่นเขยื้อนลงมาอีก อันนี้เป็นเทคนิคของพัชชาเองนะคะ ใครอยากลอกเลียนแบบหรือเอาไปทำตามได้เลยค่ะ ไม่ห่วงเด้อจ้ะ อันนี้มาพาเฮ็ด แต่บางคนก็จะไม่ได้เข้าเหมือนเรา ไม่ต้องใช้สเตปเปอร์เย็บด้านหลังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ บางคนเขาเก่งนะคะ มือเขาแข็งนะ เขาก็ไม่ต้องใช้สเตปเปอร์เย็บด้านหลัง เขาก็เข้าแค่ข้างหน้าเลยก็ได้นะ แต่ว่าพัชชานี่ไม่ได้ ผ้านุ่งมันเขยื้อน มือเราไม่แข็ง เฮาบ่เก่งหั้นนะพี่น้อง เฮาก็ต้องใช้วิธีนี้นะคะ เพื่อให้ชิ้นงานออกมาสวย มันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกค่ะ ว่าทำแบบนี้ผิดแบบนี้ถูกไม่มีหรอกค่ะ ขอให้ชิ้นงานเราออกมาสวยทำไปเถอะพี่น้องคะ เพราะว่างานบายศรีเนี่ยลายมือของแต่ละคนนะไม่เหมือนกัน เหมือนเราเขียนตัวหนังสือเนี่ยแหละ กอไก่ก็เขียนเหมือนกัน ขอไข่ก็เขียนเหมือนกัน แต่เวลาทำออกมา แต่เวลาเขียนออกมาแล้วทำไมตัวหนังสือมันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือกันค่ะ เราใช้เทคนิคแบบนี้ สูตรแบบนี้เหมือนเขาปุ๊บ แต่ทำไมเราทำออกมาแล้วมันไม่เหมือนเขา เขาเอิ้นว่าลายมือเนาะพี่น้องเนาะ มันไม่เหมือนกันเนาะค่ะ คำเว้าคำนี้พัชชาก็ได้มาจากอาจารย์ที่เพิ่นสอนพัชชามาคือกันค่ะ เพราะตอนนั้นก็บอกว่าคิดในใจ โอ้ ทำไมมันทำไม่สวยเหมือนของอาจารย์เลย ตอนนั้นพัชชาก็คิดอย่างนี้เนาะ ทำไมอาจารย์ทำสวยจังเลย ทำไมเราทำมันบ่สวยเลยวะ เฮ็ดแนวใดอาจารย์จั่งสิสวยคือของอาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นลายมือ มันมีเสน่ห์ของไผของมันหั้นนะพี่น้องจ๋า ลายมือใครลายมือมัน มันสวยหมดแหละ มันอยู่ที่คนมองหั้นนะพี่น้องคะ เพิ่นเว้าคำนี้เพิ่นสิปลอบใจเฮาบ่จัก หรือว่าแนวใด เฮาก็จำเอาคำนั้นมาเลยเนาะจ้ะ จ้ะ เข้ามาแบบนี้เรื่อยๆ เลย การเข้าช่อแบบนี้จะทำให้แม่บายศรีอวบอ้วน แล้วก็จะสวยงามพี่น้องคะ ไม่ยืดแล้วก็ไม่ยาวเนาะค่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ เป็นจั่งใดเจ้าค่ะ สวยงามบ่คะ อันนี้เห็นบ่ ช่องไฟนี่ให้เสมอกัน โอเคแหละ อาจจะบ่ได้เสมอกันเป๊ะปะ แต่ให้ใกล้เคียงกันค่ะ ถ้าช่องไฟนี่ใกล้เคียงกันก็คือสวยนะคะ พี่น้องคะ ช่อแม่บายศรีประยุกต์เห็นบ่ เพิ่นจะอวบอ้วนใหญ่เห็นบ่ เพิ่นจะบ่ได้ลีบแบนนะคะ บางคนเฮ็ดนะลีบแบนนะคะ พี่น้องคะ เบิ่งแล้วหากชื่นชอบก็ฝากกดแชร์พัชชาด้วยนะคะ